พี่สาวพี่แดงเดี๋ยวพังเตื้อ
เนี่ย
พี่แดงดอกไม้สั่งแปลงสั่งมาในกลุ่มเนี่ย
โอ้แล้วกูลืมอีกแล้วเฮ้ยเอาเดี๋ยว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 
ดอก บอกสองพันกรัมว่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าลืมลืมลืมแป๊บบอกโอเคโทรเดี๋ยวนี้อีกอะ
อืมที่เปื้อนตัวสั่งดอกที่เปื้อนตัวกรัมเพราะกาดมันหมีคือพี่สั่งที่เปื้อน
แป๊บหนึ่ง เจ้า เจ้าเจ้าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
พี่อ่านข้อความนี่ก็ไม่เอาดอกอย่างห้อง
หูแล้วมันบอกเรียบร้อยมันบอกพี่แล้วพี่ลืมไป
โอเคโอเคพี่โทรเลยพี่โทรเลย
โอเค
สั่งที่พี่ตอกแตกกันเนอะ
อย่างนะพี่โอ
อ๋อค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สั่งดอก
พี่สาวสองพันค่ะ
พี่เจงอ่ะ
สั่งดอกสั่งดอก
ใช่ใช่
อืม
ไหน นี่
อืมน่ะ
สั่งให้พี่แดงดอกไม้นะคะ ค่ะค่ะ ก็ อ๋ออ๋ออ๋อ จ้าได้จ้า โอเคจดเลยค่ะจดเลยค่ะ เอาเอาดอก ดอกดอกคำปูจู้ค่ะ ดอกคำปูจู้ค่ะ ค่ะ อ๋อใช่ใช่ดาวเรือง ค่ะ
ดาวเรือง
โอเคค่ะ
คำพูดจู้เลย
ค่ะ ค่ะ ดาวเรืองนั่นเลยค่ะ
คำพูดจูเอ๊ะคำแม่มา
คำพูจู ค่ะได้ค่ะ ก็ ใช่ใช่แล้วมีดอกเอื้องด้วยนะ โอ้ใช่ใช่อีก
กล้วยไม้
ดอกกล้วยไม้กล้วยไม้อ่ะเออใช่ใช่
กล้วยไม้ ดอก
โอ้ยกูนี่
เจ้าเออเจ้าค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ดอกเอื้องว่ะ
ค่ะ
กล้วยไม้
ค่ะค่ะ ได้ค่ะ ส่งที่เดิมนะคะ ค่ะลงลงได้เลยจ้ะ จ้า เออเดี๋ยวเอ่อดอกดอกตะล่อมแห้งอ่ะมีไหมคะ
ไอ้ดอกกระลอกแพงอีกละ
ภาษาภาษากลางก็ว่าใดภาษากลางก็ว่าใดเด็ก
เอา
โอ้ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรดอกเดี๋ยว
ปะท้องอย่างปะท้องอย่างอะ
ดอกบานไม่รู้โรยค่ะ
ดอกกระล่อมแห้ง
บานไม่รู้โรยค่ะ
มือแล้วก็
โอ๊ะไม่ใช่
กูเนี่ย
หัวเราะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่าค่ารถลงที่หน้าร้านพี่แดงเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เอาเอาดอกรักด้วย ดอกรักด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็มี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 ดอกไอ้นั่นอะดอกอะไรนะ
อยู่นี่เจ็บสอง
หวายอะค่ะที่เออที่เคยเอามาเออใช่สิบมัดค่ะ ค่ะกล้วยไม้เนาะแล้วก็บานไม่รู้โรยแล้วก็มีดาวเรืองเอาดอกใหญ่ๆนะคะ ถ้ามีมีเบญจมาศด้วยก็ได้จ้ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันมีบ้านไหนเมืองไหนดอกตะล่อมแห้ง
มันเป็นไทยกะ
กูกำลังนึกอยู่บานไม่รู้โรยเออ
มันเป็นไทย มันเป็นไทยกะ
กูหูหมดแล้วกรรมไทยอะกูลืมคิงไปไม่ได้หรอก
ดอกเอื้องว่ะตะล่อมว่ะบุ
ดอก
ตะล่อม
จูว่ะแล้วมันรู้เรื่องว่ะ
ก็ไม่ใช่กูลืมกูกับอีแดงอีแดงอะดอกเขาปูจูตัวเนอร์กูอย่า ดอกเอื้องกูตัวเนอร์อย่า ก็อีแดงมาสั่งอะเราตะล่อมตัวเนอร์อย่าบานไม่รู้โรยแห้งเออ
ดอกตะล่อมบอกแบบนะตะล่อมแห้งมีไหมคะอยู่
พวกบานไม่รู้โรย เออแต่อีแดงมาเขียนมาอี
แล้ว สรุปมันมันรู้เรื่องหรือยังเดี๋ยวนี้
โอ้โหแล้วกะเฮ้ยก็ไข้หัวแล้วประเดี๋ยวเนี่ย
นึกว่าเขาอยู่ว่าอันนี้สั่งดอกอะไรเนี่ย
กูปัจเจปลาแรดเนอะกูปัจเจปลาแรดกูลืมคิงบ่ได้
อืม
กูไทยที่กูถนัดกูลืมคิง
บ้าน กำลังกึดบ้านไหนมองไหนก็ตะล่อมแห้ง
อ่ะ ไปแล้วกะรถแค่เข็มขัดแหละไปสั่งดอกแล้วแล้วก็แล้วใจละ มึงเขาอยู่ไปล้อเลียนนัก น้ำคาญเปิ้นแน่แต่แต่ว่าไปไข้หัวใส่เปิ้น
โอ้ได้ว่ามาได้แต่ละ
มันตัวพีษตลอด
อีนั่นถึงถามว่าหัวเราะอะไรคะก็พี่พูดผิดอ่ะเออ
ดอกตะล่อมแห้งอยู่